ท่าสอดนิ้วรีดฝ่ามือ
ถ้าสอดนิ้วรีดฝ่ามือนะคะ นิ้วก้อยนิ้วนางของผู้นวดสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปที่ฝ่ามือลูกค้าลักษณะนี้นะคะ ช่องนิ้วโป้งนิ้วชี้และนิ้วก้อยนิ้วนาง นิ้วโป้งของผู้นวดก็รีดนะคะ รีดจากโคนนิ้วไปถึงข้อมือ
สิบสาม ท่าศอกตั้ง ลงรีดฝ่ามือและนิ้วมือ
ถ้าศอกตั้งลงรีดนิ้วมือและฝ่ามือลักษณะนี้นะคะ จับข้อมือลูกค้าและข้อศอกประคองแล้วก็ตั้งขึ้นนะคะ เป็นองศาตรง หงายมือของลูกค้า ต่อด้วยรีดฝ่ามือ ต่อด้วยรีดนิ้วมือทุกนิ้ว
สิบสี่ ท่าหมุนข้อมือ
ถ้าหมุนข้อมือประสานมือกับลูกค้านะคะ และจับข้อมือลูกค้ากับวิธีหมุนก็หมุนให้ได้องศากว้างนะคะ ไม่หมุนแคบ หมุนช้าๆสามรอบและเปลี่ยนข้าง หมุนช้าๆอีกสามรอบ และดึงผู้นวดเอนหลังนะคะ ลักษณะนี้
สิบห้า ท่ากดด้วยหัวแม่มือ ศอก และทุบฝ่ามือ
ถ้ากดด้วยหัวแม่มือ อยู่ในท่าของประสานมือและใช้แม่มือกดนวดฝ่ามือลูกค้า ต่อด้วยศอกกดนวดฝ่ามือลูกค้าสามจุด ต่อด้วยทุบเบาๆ กำกำปั้นหลวมๆ ทุบเบาๆ หนึ่ง สอง สาม
สิบหก ท่าพับแขนนวดแขนท่อนบน
ถ้าพับแขนนวดแขนทั้งบนดูลักษณะนะคะ เราจับปลายนิ้วของลูกค้าแล้วหมุน ศอกเราก็ผลักนะคะ ลักษณะนี้ มือขวาจับข้อศอก มือซ้ายกดนวดแขนท่อนบน ด้านนอก
สิบเจ็ด ท่าพับแขนนวดแขนท่อนล่าง
นวดแขนท่อนล่างเราก็จะนวดลักษณะนี้นะคะ ต่อจากท่อนบน
สิบแปด ท่าพับแขนทุบท้องแขน
กำกำปั้นหลวมๆนะคะ ทุบท่อนแขน หนึ่ง สอง สาม สามจังหวะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
สิบเก้า ท่าไขว้แขนนวดแขนท่อนบน
ถ้าไขว้แขนจับข้อมือลูกค้านะคะ พาดข้ามไปฝั่งซีกขวา นิ้วโป้งนะคะ กดนวดแขน นิ้วก้อยนางกลางชี้ช่วยนะคะ กดนวดเบาๆเนิ่มนาบ
ยี่สิบ ท่ากางแขนนวดแขนด้านใน
ถ้ากางแขนนวดแขนด้านใน ใช้ฝ่ามือกดนวดพร้อมกันนะคะ นับหนึ่งถึงห้าค่อยๆปล่อย ไปจนถึงแขนท่อนล่าง
ยี่สิบเอ็ด ท่าสับท้องแขน
ถ้าสับท้องแขนพนมมือหลวมๆใช้ปลายนิ้วก้อยนะคะ สับลงที่ท้องแขนของลูกค้านะคะ ห้าจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า